โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 จังหวัดพะเยา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ตั้งอยู่เลขที่ 575 หมู่ 13 ตำบลทุ่งรวงทอง อำเภอจุน จังหวัดพะเยา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2536 มีวัตถุประสงค์ เพื่อสงเคราะห์และช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส ให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง ปัจจุบันมีครูและบุคลากรจำนวน 114 คน และนักเรียน 1,063 คน โดยมีนางวิลวรรณสมฤทธิ์ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการโรงเรียนได้แก่ นายไพรวรรณ โมกสิริ นายปิยะ นามบ้าน นายสยาม ชิดสนิท และนางสาวณทิพรดาภูมิชัย ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ ขออนุญาตนำเสนอการกำกับติดตามคุณภาพงานด้านโภชนาการ ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 จังหวัดพะเยา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ประกอบด้วย 5 ด้าน 21 ประเด็น ดังต่อไปนี้ 1. ด้านคุณภาพอาหาร ประเด็นที่ 1 จัดอาหารที่มีคุณภาพตามหลักโภชนาการ และปริมาณที่เหมาะสมเพียงพอ มีการประกอบอาหาร และปรุงอาหารถูกตามหลักโภชนาการ และมีปริมาณเหมาะสมเพียงพอกับผู้เรียน อาหารที่ปรุงสุกแล้ว ได้รับการตรวจสอบคุณภาพอาหาร ด้านคุณค่าทางโภชนาการ ลดความหวาน มัน เค็ม และมีระบบการจัดเก็บรักษาอาหารที่ถูกสุขลักษณะ ประเด็นที่ 2 จัดทำรายการอาหารที่หลากหลาย และดำเนินการตามรายการที่กำหนดไว้ มีการจัดรายการอาหารอย่างหลากหลายตามบริบทของพื้นที่ มีการจัดทำเมนูอาหารหมุนเวียน 1 เดือนตามมาตรฐานโภชนาการ ครู บุคลากร ผู้ปกครอง ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเสนอรายการอาหาร และมีการดำเนินการจัดทำอาหารตามรายการอาหารที่วางไว้ ประเด็นที่ 3 การเลือกซื้ออาหารสด สะอาด ใหม่ และปลอดสารพิษ มีการเลือกซื้ออาหารสด มีความสะอาด สดใหม่ และปลอดสารพิษ เลือกซื้ออาหารสดจากแหล่งผลิตและผู้ค้าหรือตลาดที่น่าเชื่อถือ สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาของอาหารสดที่จัดซื้อได้ มีการจัดซื้ออาหารสด คุ้มค่า เหมาะสมกับราคา ตามบริบทหรือสภาพท้องถิ่นหรือตามฤดูกาล ปริมาณอาหารเพียงพอกับจำนวนผู้เรียน มีการรายงานผลการดำเนินงาน ประเด็นที่ 4 การเลือกซื้ออาหารแห้ง ผลิตภัณฑ์ปรุงรส เครื่องปรุงที่ใช้ในการประกอบอาหาร ที่มีคุณภาพและตรวจสอบวันหมดอายุ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการจัดซื้อและตรวจรับอาหาร มีอาหารแห้งที่มีความสะอาด มีคุณภาพ และปลอดสารพิษ จากแหล่งผลิตและผู้ค้าหรือตลาดที่น่าเชื่อถือ สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาของอาหารแห้งที่จัดซื้อได้ คุ้มค่าตามบริบทหรือสภาพท้องถิ่นหรือตามฤดูกาล ผลิตภัณฑ์ปรุงรส เครื่องปรุงที่ใช้ในการประกอบอาหาร มีความสะอาด ปลอดสารพิษ และได้มาตรฐานโดยการมีเครื่องหมายรับรองคุณภาพ ระบุวันผลิตและวันหมดอายุ มีปริมาณอาหารเพียงพอกับจำนวนผู้เรียน มีมาตรการการตรวจสอบคุณภาพของอาหารแห้ง และมีการรายงานผลการดำเนินงาน ประเด็นที่ 5 น้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานและมีปริมาณเพียงพอ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการควบคุมดูแล รายงานผลการสำรวจและตรวจสอบ และมีแนวปฏิบัติในการให้บริการน้ำดื่มน้ำใช้ สถานที่ให้บริการน้ำดื่มน้ำใช้ที่สะอาด ปลอดภัย ได้มาตรฐานเพียงพอ และเหมาะสมกับจำนวนผู้เรียน ผู้เรียน ครู และบุคลากรมีส่วนร่วมในการดูแลรักษา การรณรงค์การใช้น้ำอย่างประหยัด และมีการสรุปความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อน้ำดื่มและน้ำใช้ ประเด็นที่ 6 การเฝ้าระวังทางสุขาภิบาลอาหาร มีการเฝ้าระวังเรื่องอาหารเป็นพิษ โดยการเก็บตัวอย่างอาหารที่ปรุงสุกเพื่อการตรวจสอบอย่างน้อย 1 วัน ปรุงอาหารสุกใหม่ สะอาด ปลอดภัย ไม่ค้างคืน และมีภาชนะในการเก็บอาหารปรุงสุกมิดชิด เพื่อป้องกันสิ่งปนเปื้อนในอาหาร 2. ด้านการบริหารจัดการ ประเด็นที่ 1 กำหนดนโยบาย เป้าหมาย และโครงสร้าง การบริหารงานโดยการมีส่วนร่วม มีการกำหนดนโยบายเป้าหมายด้านดูแลสุขภาพผู้เรียน ให้มีความสำคัญกับการส่งเสริมโภชนาการของผู้เรียน โดยกำหนดนโยบายที่สอดคล้องกับประกาศกระทรวงศึกษาธิการ วิเคราะห์ จัดทำแผน โครงการด้านอาหาร โภชนาการ และสุขภาพผู้เรียน จัดทำโครงสร้างการบริหารงาน จัดทำคู่มือ แนวปฏิบัติในการดำเนินงานโภชนาการ มีการบันทึกการประชุมด้านโภชนาการ และแต่งตั้งคณะกรรมการด้านโภชนาการ ประเด็นที่ 2 การวางแผนและการปฏิบัติการจัดเลี้ยงอาหารผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีการดำเนินการวางแผนจัดเลี้ยงอาหารสอดคล้องกับงบประมาณที่ได้จัดสรร จัดทำรายการอาหารสอดคล้องกับฤดูกาล กำหนดแนวปฏิบัติในการรับประทานอาหาร จัดเลี้ยงอาหารตามหลักโภชนาการ และมีการสรุปความพึงพอใจ นำผลกระทบไปพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่ 3 ระบบการบริหารการเงินและพัสดุ เกี่ยวกับการจัดบริการอาหารผู้เรียนมีประสิทธิภาพ มีแผนการจัดซื้อ จัดหา บำรุง รักษา พัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการจัดบริการอาหารผู้เรียน การจัดซื้อจัดจ้างถูกต้องตามระเบียบกระทรวงการคลัง หรือแนวทางการปฏิบัติของหน่วยงานต้นสังกัด การเบิกจ่ายเงินถูกต้องตามระเบียบการเงินการคลัง มีการรับเงินถูกต้อง และมีการบันทึกการตรวจสอบพัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องให้เป็นไปตามระเบียบการพัสดุ ประเด็นที่ 4 การพัฒนาบุคลากร ผู้เกี่ยวข้องด้านโภชนาการและสุขภาพผู้เรียน มีแผนงาน โครงการ กิจกรรมพัฒนาบุคลากร และผู้เกี่ยวข้องของด้านอาหารและโภชนาการ ในระยะไม่เกิน 3 ปี ผู้บริหารสถานศึกษาและครูที่รับผิดชอบอาหารกลางวัน แม่ครัว และผู้สัมผัสอาหารที่ประกอบอาหาร เข้าร่วมการพัฒนาศักยภาพด้านอาหาร โภชนาการ และสุขภาพเด็กวัยเรียนด้านสุขาภิบาลอาหาร และการตักเสิร์ฟอาหาร ตามมาตรฐานโภชนาการ โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย และมีการรายงานสรุปผลการพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้อง นำความรู้และทักษะมาถ่ายทอด ประเด็นที่ 5 การส่งเสริมผู้นำผู้เรียนด้านอาหารโภชนาการและส่งเสริมสุขภาพ มีคำสั่งแต่งตั้งผู้นำผู้เรียน และมีการกำหนดบทบาทหน้าที่ ด้านการส่งเสริมอาหารโภชนาการและสุขภาพอย่างชัดเจน ผู้เรียนแกนนำได้รับการอบรมและฝึกทักษะการดูแลสุขภาพ มีการประชุมวางแผน และปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ และสรุปรายงานผลการดำเนินงาน ประเด็นที่ 6 การกำกับติดตามตรวจสอบและประเมินผล มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการนิเทศ กำกับติดตามตรวจสอบ มีแผนและปฏิทินปฏิบัติงานในการดำเนินงานโภชนาการ และสรุปรายงานผลการดำเนินงาน 3. ด้านคุณภาพของผู้ปฏิบัติงานประกอบอาหาร ประเด็นที่ 1 สุขอนามัยของผู้ประกอบอาหารถูกต้องตามหลักมาตรฐานของผู้ประกอบอาหาร มีหลักฐานการตรวจสุขภาพในปีนั้นๆ ให้ตรวจสอบได้ และมีสุขภาพดี ไม่แสดงอาการเจ็บป่วยในขณะปฏิบัติงาน แต่งกายสะอาด สวมเสื้อมีแขน หรือมีเครื่องแบบ และสวมหมวก หรือเน็ตคลุมผม สวมหน้ากากอนามัยปิดปาก จมูก หรือวิธีการอื่นที่สามารถป้องกันการปนเปื้อนได้จากเชื้อโรคการติดต่อ สวมถุงมือที่สะอาด ใช้อุปกรณ์ในการหยิบจับอาหารปรุงสำเร็จพร้อมบริโภค ตัดเล็บสั้น ไม่ทาสีเล็บ ไม่สูบบุหรี่ ไม่กระทำการใด ๆ ที่ก่อให้เกิดการปนเปื้อนต่ออาหารในขณะปฏิบัติงาน ประเด็นที่ 2 เป็นผู้มีความรู้ความสามารถและทักษะในการประกอบอาหาร มีรายงานการประเมินการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ปฏิบัติงาน ผู้ปฏิบัติงานมีความรู้ความสามารถ และทักษะในการประกอบอาหารทุกขั้นตอน ผู้ปฏิบัติงานมีคุณธรรม จริยธรรม ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ อดทนเสียสละทุ่มเทในการปฏิบัติงาน และมีการสรุปประเมินความพึงพอใจ 4. ด้านวัสดุอุปกรณ์ สถานที่ และระบบสุขาภิบาลอาหาร ประเด็นที่ 1 สถานที่ประกอบอาหารและโรงอาหารแยกเป็นสัดส่วน สะอาด เป็นระเบียบ สถานที่ประกอบอาหาร โรงครัว ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลอาหาร มีบริเวณที่เตรียมปรุงอาหาร ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลอาหาร สถานที่ประกอบอาหาร โรงครัว แยกเป็นสัดส่วนชัดเจน และค่าความเข้มของแสงในบริเวณต่างๆ ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลอาหาร ประเด็นที่ 2 สถานที่เก็บภาชนะอุปกรณ์ในการประกอบอาหาร และอุปกรณ์ในการจัดเลี้ยง มีความสะอาดพร้อมใช้งาน มีสถานที่เก็บอุปกรณ์ในการประกอบอาหารและอุปกรณ์ในการจัดเลี้ยงอย่างเป็นระบบ ภาชนะอุปกรณ์ในการประกอบอาหารและอุปกรณ์ในการจัดเลี้ยง อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานจัดเป็นหมวดหมู่ มีการจัดทำทะเบียนคุมภาชนะอุปกรณ์ และมีแนวปฏิบัติในการดูแลรับผิดชอบภาชนะ อุปกรณ์ในการประกอบอาหาร อุปกรณ์ในการจัดเลี้ยงอาหารผู้เรียน ประเด็นที่ 3 สถานที่จัดเก็บภาชนะอุปกรณ์ในการประกอบอาหาร และอุปกรณ์ในการจัดเลี้ยงเป็นสัดส่วนสะอาดและเป็นระเบียบ ภาชนะอุปกรณ์และเครื่องใช้อื่น ๆ ในการประกอบอาหาร มีความปลอดภัย สภาพการใช้งานดี และล้างทำความสะอาด ภาชนะอุปกรณ์และเครื่องใช้อื่น ๆ สะอาดและแยกประเภทการใช้งาน อุปกรณ์จัดเลี้ยงมีเพียงพอ ครบสำหรับผู้เรียนทุกคน และมีการจัดเก็บภาชนะอุปกรณ์และเครื่องใช้อื่น ๆ สะอาด ประเด็นที่ 4 มีระบบสุขาภิบาลที่เหมาะสม มีการจัดการขยะโดยการคัดแยกขยะ และกำจัดขยะที่ถูกวิธี มีภาชนะใส่ขยะที่แข็งแรงมั่นคง มีฝาปิดมิดชิด มีการล้างเก็บทำความสะอาดทุกสัปดาห์ มีท่อหรือรางระบายน้ำที่มีสภาพดี ไม่แตกร้าว ระบายน้ำทิ้งจากห้องครัว มีที่ล้างภาชนะที่เหมาะสม อุปกรณ์ลงสู่ท่อระบายน้ำหรือแหล่งบำบัดได้ดี และไม่ระบายน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะ และมีบ่อดักเศษอาหาร และดักไขมันที่ใช้การได้ดี ก่อนระบายน้ำเสียทิ้งสู่แหล่งน้ำสาธารณะ 5. ด้านความปลอดภัยของสถานที่ประกอบอาหาร ประเด็นที่ 1 มาตรการป้องกันอุบัติเหตุ และอุบัติภัยในสถานที่ประกอบอาหารและโรงอาหาร มีมาตรการป้องกันอุบัติเหตุ และอุบัติภัยในสถานที่ประกอบอาหารและโรงอาหาร มีแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษา ป้ายนิเทศ เอกสารแนะนำการป้องกันอุบัติเหตุ และอุบัติภัยในสถานที่ประกอบอาหารและโรงอาหารสำหรับผู้เรียน ประเด็นที่ 2 มีการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ประกอบอาหาร โรงอาหาร และอุปกรณ์จัดเลี้ยงอย่างเป็นระบบ มีการรายงานการตรวจสอบ ซ่อมแซม และบำรุงรักษาอาคาร มีแนวปฏิบัติในการดำเนินการซ่อมแซม บำรุงรักษาอาคาร และอุปกรณ์การจัดเลี้ยงผู้เรียนมีสภาพที่เหมาะสมกับการใช้งาน ประเด็นที่ 3 มีระบบการจัดการสารเคมี วัตถุเชื้อเพลิง และสารพิษอย่างปลอดภัย มีมาตรการในการป้องกัน ควบคุม และกำจัดสัตว์พาหะนำโรค มีคู่มือการใช้และการจัดเก็บสารเคมี วัตถุเชื้อเพลิง และสารพิษ มีระบบการจัดการสารเคมี วัตถุเชื้อเพลิง สารทำความสะอาด สารฆ่าเชื้อโรค และสารพิษต่างๆ อย่างเหมาะสมกับประเภท พร้อมมีป้ายนิเทศ ขอขอบคุณผู้แทนจากสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ที่ได้เดินทางมาติดตามผลคุณภาพงานด้านโภชนาการ ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 24 จังหวัดพะเยา ขอขอบคุณค่ะ